กำแพงเมืองจีนเป็นโครงสร้างยาวที่สุดในโลกที่สร้างขึ้นเพื่อป้องกันการรุกรานจากชนเผ่าต่างๆ จากทางเหนือความยาวของกำแพงประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตร หรือ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไมล์ ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ภูเขาทะเลทรายและทุ่งหญ้า ยุคเริ่มต้นเริ่มสร้างในสมัยราชวงศ์ฉิน สองร้อยยี่สิบเอ็ดถึงสองร้อยหก ปีก่อนคริสตกาล โดยจักรพรรดิฉิน ซื่อหวงตี้ วัตถุประสงค์เพื่อป้องกันการรุกรานจากชนเผ่าซงหนูและชนเผ่าเร่ร่อนอื่นๆ การขยายตัว การสร้างและขยายกำแพงดำเนินต่อเนื่องในสมัยราชวงศ์ฮั่น สองร้อยหก ปีก่อนคริสตกาลถึงคศสองร้อยยี่สิบ และราชวงศ์อื่นๆ ในราชวงศ์หมิง ปีคศหนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด ถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ กำแพงถูกเสริมความแข็งแกร่งและขยายยาวที่สุดด้วยวัสดุที่ทนทานเช่นอิฐและหิน โครงสร้างและสถาปัตยกรรม วัสดุก่อสร้าง ส่วนใหญ่สร้างจากหิน อิฐ ดิน และไม้ ใช้โครงสร้างแบบคอมโพสิต ซึ่งรวมการใช้วัสดุหลายประเภทในการสร้างแต่ละส่วนของกำแพง ป้อมปราการและหอคอย มีป้อมปราการและหอคอยสำหรับสังเกตการอยู่ทุกระยะ หอคอยทำหน้าที่เป็นที่พักของทหารและเก็บเสบียง ความสำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม การป้องกันประเทศ มีบทบาทสำคัญในการป้องกันการรุกรานจากชนเผ่าเร่ร่อน ทำหน้าที่เป็นเส้นทางการสื่อสารและการขนส่งระหว่างภูมิภาคต่างๆของจีน สัญลักษณ์ของความสามัคคี แสดงถึงความพยายามและความสามัคคีของชาวจีนในยุคโบราณ เป็นสัญลักษณ์ของความอดทนและความแข็งแกร่งของชาวจีน สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ ปักกิ่ง บริเวณปาตาหลิงและหมู่เทียนยี่เป็นที่นิยมที่สุดสำหรับนักท่องเที่ยว กำแพงในบริเวณนี้ได้รับการบูรณะและรักษาอย่างดี จียู่กวนตั้งอยู่ในจังหวัดกานซูเป็นจุดเริ่มต้นของกำแพงในทิศตะวันตกสุด มีป้อมปราการที่สำคัญและวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ขอบคุณทุกการรับชม แล้วเจอกันกับผม นิกในคลิปหน้า สวัสดีครับ